เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับรถปี 2007 นะครับเป็นโฉมไฟหยักแล้วครับไม่ได้เชนแล้วเครื่องเกียร์ดีสีสวยครับเดิมๆบางๆพร้อมใช้ได้เลยบอดี้ดีไม่มีชนหนัก ช่วงล่างแน่นพวงมาลัย power ครับกระจกไฟฟ้า ระบบอำนวยความสะดวกครบครันนะครับมีกุญแจรีโมทให้ด้วยแอร์เย็นฉ่ำๆในราคาสุดคุ้มครับ 59,000 บาทเท่านั้นเองปี 07 ครับ 59,000 บาท ราคานี้ยังสามารถต่อรองได้ด้วยนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับคานหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักบอดี้ดี พิกัดดูรถอยู่ปราจีนนะครับ ขายเงินสดนะครับคันนี้ขายเงินสดเปิดมาที่ 59,000 บาทสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ